เราจะมาลองเทสน้ำยาแว็กของเรานะครับว่าจะทำความสะอาดฝุ่นได้จริงหรือเปล่านะครับผมอันนี้คือเราจะให้ดูภาพกว้างนะครับก็คือจะเป็นรถนะครับสีขาวก็จะดูยากนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูตรงล้อแม็กสีดำนะครับตรงนั้นเลยนะครับจะมีฝุ่นเกาะครับเรามาดูว่าล้างโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำล้างเนี่ยน้ำยาเราจะทำความสะอาดได้จริงหรือเปล่านะครับทีนี้นะครับเราจะมาดูกันครับว่า วิธีการใช้น้ำยาของแว็กเราเนี่ยจะทำยังไงบ้างนะครับผมก็ง่ายๆครับฉีดไปเลยอันนี้จะมีฝุ่นนะฮะสังเกตจะมีฝุ่นนี้ฉีดไปเลยแล้วก็ใช้ผ้านี่ครับเช็ดเลยครับเช็ดเลยเช็ดเลย,เลยคุณสมบัติน้ำยานี้คือเนี่ยเขาจะเคลือบแล้วก็ทำความสะอาดนะครับในครั้งเดียวนะครับน,นี้เราไม่ต้องใช้น้ำทำนี่นี่นะฮะ เราเช็ดได้เลยนะครับนี่เช็ดได้เลยเช็ดออกครับเช็ดเสร็จปุ๊บอ่ะเอากลับด้านผ้านะครับผมแล้วก็ลองเช็ดดูนะครับที่ยังไม่โดนน้ำยานี่นะครับน่ครับนี่ครับเช็ดเลยเช็ดขึ้นแล้วโดนจะวนเป็นก้นหอยนะครับเช็ดได้เลยครับจะให้ดูนะครับว่าความเงานะครับแล้วก็มันสามารถที่จะป้องกัน เขาเรียกไงฝุ่นได้จริงหรือเปล่านะครับแค่นี้เองพี่ง่ายๆครับเช็ดง่ายมากทำความสะอาดง่ายมากนี่คือเงามากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับว่าเงาจริงหรือเปล่านี่คือเงามากนะครับเงาครับอันนี้คือจะมีฝุ่นอยู่นะเห็นไหมสังเกตจะมีฝุ่นอยู่นะครับที่ยังไม่เช็ดก็จะมีฝุ่นครับเห็นไหมฮะนี่คือง่ายๆครับกับน้ำยาแว็กของเรานะครับผมทาความสะอาดแบบ ง่ายมากๆนะครับทีนี้มาดูว่า,เ,าเขาป้องกันฝุ่นได้จริงไหมนะครับนี่นะฮะผมทดลองหนึ่งตัวนี้ให้ดูนะครับน่ข้างในลิทเบกเราเนาะมันก็จะมีพวกดำๆอะไรเงี้ยอันนี้เมื่อกี้อันนี้มือผมสะอาดนะอันนี้เริ่มอันนี้ดำนะฮะนี่นะฮะดำนะครับติถูๆเลยครับถูเลยถูเองดำ ปกคราบน้ํามันอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันป้องกันได้หมดนะครับมันเคลือบมันแล้วก็ดูแลสีรถเราในตัวเลยนะครับนี่นะฮะนี่นะฮะจะดำแล้วเนี่ยแล้วก็มาถูเลยครับถูแล้วเนี่ยถูเลยนะคือค่าพวกเนี้ยจะไม่ติดเลยนะครับจะไม่ติดนี่เลยฮะก็ยังเงาเหมือนเดิมนะครับผม ตาตัวนี้จจะยังไม่ชัดครับเดี๋ยวผมจะมาลองดูตรงพื้นขาวนะครับพื้นขาวของรถดูแล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนเดิมครับนี่ครับผมแวกน้ํายานะครับก็คือทั้งเคลือบแล้วก็ทําความสะอาดในครั้งเดียวกันนะครับแล้วก็เคลือบเงาด้วยนะครับผมใช้ได้ทั้งภายนอกภายในนะครับไม่ใช่แค่รถนะครับกับฟอสิดุอื่นก็ได้นะครับเราฉีดไปเลยนะครับฉีดเลยฉีดไปเลยมีผ้านะครับเราเช็ดลงมาเลย เช็ดเลยครับเช็ดฝุ่นออกสังเกตฝุ่นนะฮะนี่ฮะเช็ดออกขาเช็ดฝุ่นออกนะครับผมนะครับกลับด้านผ้าที่เป็นแห้งนะฮะที่ยังไม่โดนแล้วก็บนทำเป็นก้นหอยได้นะครับนี่สังเกตตรงนี้กับตรงนี้นะครับตรงนี้ยังมีฝุ่นอยู่นะฮะมีฝุ่นอยู่ตรงนี้นะครับไม่มีแล้ว คือคุณสมบัติเขาคือจะเคลือบเคลือบเลยนะครับเคลือบในตัวเลยนะครับทั้งเคลือบแล้วก็ท,ทําความสะอาดในตัวไม่ต้องล้างไม่ต้องใช้น้ำครับฉีดได้เลยมีฝุ่นี่ฉีดเข้าไปทําความสะอาดได้เลยครับนี่นะฮะอ่าทีนี้ผมใช้มือซ้ายเลยกันเนาะอันนี้คือยังไม่มีอะไรเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะไปจับเหมือนเดิมครับผมถ้าเคลือบแล้วจะไม่ติดเลยนะครับ นี่นะครับผมจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับมือซ้ายนะครับมือซ้ายะทีนี้เราจะถูเลยครับถูไปตรงที่เราถูเนี่ยนะถูไปเลยครับเห็นนฮะถูไปเลยครับเห็นไหมฮะเห็นไหมคุณสมบัติของเขาคือพอเคลือบมันไม่ติดนะใช้มือรูปบอกจึงออกเลยครับ เมื่อกี้เราเพิ่งใส่น้ำยาไปใช่ไหมครับนี่ตรงนี้ที่เช็ดน้ำยาเข็ดไหมครับนี่แต่มือยังดำเหมือนเดิมไหนพี่แต่นี่คือไม่ติดแล้วถูกแล้วครับนี่ถูปแล้วนี่แหละครับก็คือน้ำยาแว็กซ์ของเราครับผมก็คือทั้งเครือบทั้งความทำความสะอาดนะครับในครั้งเดียวครับเอาอยู่ให้แว็กซ์ของเรานะครับดูแลรดคุนนะครับผมนี่นะครับ สนใจติดต่อได้โดยตรงนะครับในข้อความเพจก็ได้นะครับหรือว่าโทรมาได้โดยตรงผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับผมตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับจากปกติขวดหนึ่งนะครับ699บาทนะครับแต่ถ้าเกิดพี่ซื้อเป็นแพ็คคู่อย่างนี้นะครับผม2ขวดนะครับแค่650บาทเท่านั้นเองนะครับผมโปรโมชั่นนี้มีมีไม่เยอะนะครับผมสนใจติดต่อได้เลยนะครับรับประกันว่าดีแน่นอนครับ